สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับผมเป็นประจำทุกวันนะครับ กับคลิปฮานอยรวมนะครับผม นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปผลฮานอยนะครับผมฮานอย รวมของวันที่ 13 กันยายน 2567 นะครับผม แล้วก็เป็นการปล่อยต่องวดนะครับผมของวันที่ 14 กันยายน 2567 นะครับผม ก่อนอื่นที่เราจะไปดูตัวเลขกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่านมีสภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม รวย รวย รวยครับ ทุกท่าน มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับผม เลขนาคราชฮานอยรวมวันที่ 13 กันยายน 2567 ครับผม นะครับ เลขนาคราชวางรูดไว้นะครับผม 4 5 6 นะครับผม นะครับ วางตัวเจาะไว้ทั้งหมด 15 คู่นะครับผม ใน 15 คู่นี้นะครับผมเน้นไปที่ฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยกาชาดฮานอยพิเศษฮานอยปกติและ VIP แต่ทั้งหมดนี้นะครับผมสามารถ นะครับ นำไปนะครับผม ใช้งานได้นะครับกับฮานอยก็ไม่ใช่ฮานอยนะครับกับหุ้นรอบโลกได้นะครับ หุ้นรอบโลก นะครับผม กับหุ้นรอบโลก วิธีการคือนะครับผมมันเป็นของรวมนะครับเป็นตัวเลขรวม เพราะนั้นวิธีการคือนำตัวเลข3ตัวนี้ครับในการรูดนี้นะครับ ไปเทียบเคียงกับอาจารย์อื่นสำนักอื่นที่ท่านให้นะครับเจาะจงนะครับหุ้นนั้นๆนะครับผม เมื่อมันได้มาแล้วนะครับตรงแล้วก็มาดูตัวเจาะครับผม นะครับโปรดใช้ วิจารณญาณในการนะครับนำไปใช้งานด้วยนะครับผม นะครับ เอาละครับผมพอเข้าใจโดยสังเขปแล้วเราก็มาดูผล เฉพาะกิจกาชาด พิเศษปกติและ VIP นั้น เลขทั้งหมดนี้นะครับผมเข้าหรือไม่เข้านะครับเป็นอย่างไรนะครับเรามาเช็คกันเลยนะครับ เฉพาะกิจผลที่ออก 77964 นะครับผม เข้าไปที่คู่เจาะครับผม79บน นะครับบน นะครับ1เด้งนะครับ เข้าไปที่รูด6ล่าง เข้าไปที่รูด4ล่าง นะครับ3เด้งนะครับผม กาชาดครับผมผลที่ออก80116ครับ เข้าไปที่รูด6ครับ1เด้งนะครับผม พิเศษครับผมผลที่ออก81508ครับผม เข้าไปที่รูด5บนนะครับ เข้าไปที่คู่เจาะ08นะครับผมล่าง2เด้งนะครับ ปกติครับผมผลที่ออก628 67 เข้าไปที่รูด6ล่างครับ เข้าไปที่คู่เจาะ67ล่างครับผม ได้2เด้งนะครับ VP ครับผมผลที่ออก321 52ครับผม เข้าไปที่รูด5ล่างครับผม1เด้งนะครับ 3 4 6 8 9นะครับ9เด้งใน5ฮานอยนะครับผม9เด้ง นะครับผม9เด้ง สรุปครับผมเข้าคู่เจาะนะครับผมเข้าไปที่79เข้าไปที่08เข้าไปที่67นะครับผมเข้าคู่เจาะ3คู่นะครับ ส่วนตัวรูดนะครับวางไว้4 5 6นะครับ เข้าตัวรูด4เป็น1ครั้งนะครับผม เข้าตัวรูด5ไป2ครั้ง เข้าตัวรูด6ไป3ครั้งนะครับผม สถิตินะครับผมก็ยังเดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับผมนะครับ อย่างของเมื่อวานนะครับเมื่อวานเข้าไป2คู่นะครับ ตัวรูดก็เข้าไปทั้งหมดนะครับผม นะครับเข้าไปทั้งหมด5ครั้งนะครับ วันนี้ตัวรูดเข้าไปทั้งหมด นะครับผม6ครั้งนะครับผม นะครับสนใจนะครับผม ถ้าเกิดสนใจเข้ากลุ่มก็ขอใช้พื้นที่นี้นะครับผม นะครับ โฆษณากลุ่มนะครับของเลขนาคราชนะครับ ถ้าสนใจเข้ากลุ่มนะครับก็ทัก ID Line เข้ามาได้นะครับ ID Line เล็กนักรานะครับผมฟรีนะครับผม นะครับ ตอนนี้นะครับในกลุ่มก็ยังไม่เต็มนะครับผมก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ มาดูครับผมวันที่ 14 เลขราชปล่อยอะไรไว้ให้นะครับ14นะครับ นะครับ <coughs> วันที่14นะครับผมเลขนาคราชนะครับผม วางรูดไว้นะครับผม456นะครับผม นะครับผม วินไปที่นะครับผม789นะครับผม คู่วินนะครับผม789นะครับผม คู่เจาะครับผม เจาะไปที่นะครับผม79 74 75 76 89 84 85 86 56ครับ94 95 96 45 46ครับผม แคปหน้าจอไว้นะครับผม นะครับ ตัวเลขทั้งหมดนี้นะครับผมนะครับ ใช้งานนะครับผมเน้นใช้งานเฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติและ VIP นะครับผม แต่สามารถนำไปเป็นทางเลือกได้นะครับผม ในแนวทางหุ้นรอบโลกได้ทั้งหมดนะครับผมตลอดทั้งวันนะครับผม วิธีการก็คือได้แจ้งไปเบื้องต้นแล้วนะครับแทบทุกคลิปนะครับว่านำไปเทียบเคียงนะครับผมกับอาจารย์สำนักอื่นท่านอื่นที่ท่านให้หุ้นเฉพาะนะครับรอบโลกเฉพาะนะครับ ถ้ามันตรงแล้วโอกาสที่จะเข้านั้นก็ค่อนข้างสูงนะครับผม เพราะตัวเลขทั้งหมดนี้ที่เห็นนี้เป็นสูตรนะครับสูตร รวมนะครับสูตรรวมเน้น5หน่อยนี้นะครับ ผมแต่วิธีการยังไงนั้นนะครับ ก็ให้ FC และท่านผู้ชมนำไปนะครับพิจารณานะครับผมว่าควรใช้งานแบบไหนนะครับ เลขราชก็ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม นะครับสถิติดีไม่ดีก็ลองไปดูในคลิปนะครับผม ถ้าสนใจเข้ากลุ่มก็ทักมาได้นะครับผมชื่อกลุ่มว่าเลขนาครานะครับเข้ากลุ่มฟรีนะครับผมฟรีนะครับ ยืนยันว่าฟรีนะครับผม เอาละครับผมท้ายนี้นะครับผม ก็ขออวยพรให้ FC ทุกท่านโชคดี นะครับผม มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือมีโชคมีลาภ อย่าได้เจ็บอย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครเขาครับ รวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ